ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ โครงการนี้ของ Shelldon จะมีไปจนถึงตุลาคมปี ห้าสาม นี้นะคะ แล้วก็จะนำจำนวนน้ำ หนึ่งแสนขวดก่อนในเบื้องต้นนะคะ ไปให้กับโรงเรียนที่ประสบปัญหาการขาดแคลนน้ำสะอาดผ่านมูลนิธิสายใยรักแห่งครอบครัว ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารค่ะ ซึ่งก็จะเป็นการร่วมกันกับน้องๆช่องสามจากแกรมมี่นะคะ แล้วก็ จากน้องๆจาก Shelldon ด้วยบริษัทเชลอาร์ตออนไลน์นะคะทำงานพร้อมๆกันนะคะ วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมงานอีกครั้งหนึ่งขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะคะ ขอให้มีความสุขกับการทำบุญอนุโมทนาสาธุร่วมกัน แล้วเจอกันใหม่งานหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวยอ่ะ ที่สุดไง